สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รอคอยจะใช้สินเชื่อของอัพเงินด่วน ตอนนี้นะครับทางอัพเงินทันใจเนี่ยเขากลับมาให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถขอสินเชื่อกันได้แล้วนะแต่ในส่วนของอัพเงินทันใจเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบว่าเงินก้อนสำหรับธุรกิจนะครับผมเป็นส่วนเงินก้อนที่เพื่อนๆจะสามารถกู้ได้สูงสุดเนี่ยถึง 1 ล้านบาท แต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าใครที่จะกู้ถึง 1 ล้านบาทเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องมีรายการเดินบัญชี แล้วก็มีเงินเดินมี statement ที่วงเงินค่อนข้างจะสูงหน่อยนะครับแต่สำหรับแบบว่าพนักงานประจำหรืออาชีพอิสระทั่วไปเนี่ยก็สักแสนสองแสนก็น่าสนใจแล้วนะ ในส่วนของวิธีการสมัครเพื่อนๆสามารถสมัครด้วยตัวเองได้ผ่านแอปพลิเคชัน SCB Easy ไม่ต้องส่งเอกสารแต่เพื่อนๆต้องคือเพื่อนๆคนที่จะขอกู้สินเชื่อตัวนี้ได้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องใช้บัญชีกับ SCB แล้วก็มีการเดินบัญชี มีการออมเงินอยู่กับทาง SCB ในส่วนตรงนี้อย่างน้อยเนี่ย6เดือน ก็คือสำหรับสินเชื่อตัวนี้ไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน แล้วก็รออนุมัติผลไวสุดเนี่ย10 นาที คือสินเชื่อตัวเนี้ยก่อนหน้านี้ไม่นานนะ ผมได้ลองขอสินเชื่อแล้ว ก็คือทางระบบเนี่ยเขาบอกว่ารออนุมัติผล 10 นาที แต่ผมเนี่ยตัวผมเองเนี่ยขอไปนะกรอกรายละเอียดอะไรเรียบร้อย ก็คือกรอกรายละเอียดแป๊บเดียวเลย เพราะว่าผมเนี่ยใช้แอปพลิเคชันแล้วก็ใช้บัญชีของ SCB อยู่แล้วเนาะ ก็คือรายละเอียดข้อมูลเขามีหมดแล้ว ผมกดไปปุ๊บก็คือในส่วนตัวผมไม่ผ่านนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถขอวงเงินมาก่อนได้นะครับ ติดบัญชีไว้ เพราะว่าถ้าเราไม่กดออกมาใช้เนี่ยเราจะไม่ต้องเสียดอกเลย ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ 1 ต่อเดือน หรือเทียบเท่า 12%ต่อปี ส่วนตรงนี้เป็นดอกเบี้ยแบบลอยตัว แล้วก็สามารถลดต้นลดดอกเพื่อนๆโปะได้นะครับ ใครมีมากก็โปะได้ ในส่วนของการเลือกจำนวนเดือนที่เราจะผ่อนนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะผ่อน 60 เดือน หรือจะผ่อนน้อยกว่านั้นก็ได้ แต่เรทสูงสุดเนี่ยผ่อนได้สูงสุดอยู่ที่ 60 เดือนนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่กู้ 10,000 20,000 คือในส่วนอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขาก็คำนวณมาให้นะ 10,000 จะเสียดอกวันละ 2 บาท ก็คือเทียบเท่าแล้วจะตก 1 เดือนเนี่ยก็คือ 340 บาทต่อเดือนต่อเงินก้อน 10,000 สำหรับใครที่จะกู้ 20,000 30,000 40,000 50,000 เนี่ยก็เอาตัวดอกเบี้ย 340 บาทเนี่ยคูณเข้าไปนะครับ ใครกู้ 20,000 ก็เอา 340 บาทคูณ 2 ก็จะเป็นดอกเบี้ยสำหรับ 20,000 ต่อเดือนประมาณนี้เนาะ ก็ในส่วนของว่าใครที่จะสามารถสมัครสินเชื่ออัพเงินทันใจได้บ้าง คือจะเป็นผู้ประกอบการเป็นบุคคลสัญชาติไทย อายุระหว่าง 20-60 ปี แล้วก็มีเงินเดินบัญชีออมทรัพย์กับ SCB อย่างน้อย 6 เดือน ก็คือใครที่ไม่ได้ใช้บัญชี SCB ไม่ได้มีเงินฝากเงินออมหรือเงินเดินบัญชีกับ SCB เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปเปิดบัญชีกับ SCB แล้วก็เริ่มฝากเงินเริ่มออมเงินหรือเริ่มเดินบัญชีกับทาง SCB ได้เลย เพราะว่าถ้าครบ 6 เดือนแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมายื่นขอสินเชื่อกับตัวนี้ได้นะก็คือมีรายการเดินบัญชีแล้วเพื่อนๆก็จะต้องผูกบัญชีกับแอปพลิเคชัน SCB Easy ด้วยเพื่อนๆสามารถทำเองได้หรือจะให้ไปให้ที่ธนาคารเนี่ยทำให้ก็ได้นะครับ ในส่วนของคนที่ ต้องการจะสมัครหรือใช้แอปพลิเคชัน SCB อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆเข้าไปที่แอปพลิเคชัน แล้วก็หน้าแรกเลยไปที่หัวข้อของสมัครสินเชื่อแล้วก็บัตรเครดิตพอเพื่อนๆคลิกเข้าไปเนี่ยเพื่อนๆก็จะเจอเมนูในส่วนของสินเชื่ออัพเงินทันใจ เพื่อนๆสามารถเลือกเมนูนั้นได้เลย แล้วมันก็จะเด้งหน้ารายละเอียดมาให้ เพื่อนๆก็อ่านรายละเอียดแล้วเพื่อนๆก็กดสมัคร ผมขอย้ำว่าเพื่อนๆต้องอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะแล้วก็หลังจากนั้นมันจะให้กรอกข้อมูลส่วนตัวสำหรับใครที่เคยใช้สินเชื่อของอัพเงินด่วนไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีข้อมูลอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆใช้เอกสารหรือข้อมูลตัวเดิมไม่ได้อัปเดตอะไรเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนงานเปลี่ยนเบอร์ใหม่อะไรเงี้ย เพื่อนๆก็สามารถกดยืนยันได้เลย แต่ในส่วนของใครที่เปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หรือเปลี่ยนชื่ออะไรเงี้ยก็อัปเดตข้อมูลใหม่เข้าไปในระบบด้วย ในส่วนของหัวข้อถัดมานะครับก็จะเป็นแบบว่าให้เราอ่านข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขต่างๆ ในการที่เราจะขอสินเชื่อพอเพื่อนๆอ่านเรียบร้อยก็กดติ๊กถูกแล้วก็กดยินยอม หลังจากนั้นมันก็จะเด้งมาที่หน้าที่กำลังพิจารณาสินเชื่อ ในส่วนของตัวผมเองรอไม่ถึง 1 นาทีเนี่ยก็รู้ผลอนุมัติแล้วว่าในส่วนตัวของผมเองไม่ผ่านการขอสินเชื่อ แต่ถ้าใครผ่านเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยยินดีด้วยการที่ได้สินเชื่อเงินก้อนตรงนี้ไปเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถูกก็คือสามารถเอาเงินก้อนตรงนี้ไปปิดหนี้นอกระบบได้สำหรับใครที่ผ่านคำขอสินเชื่ออนุมัติแล้วเนี่ยมันก็จะได้ข้อความแจ้งเตือนจาก SCB Easy เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปทำสัญญาในการขอกู้เงินในส่วนตรงนี้นะสำหรับวิธีการสมัครแล้วก็ขอสินเชื่ออัพเงินทันใจเนี่ยก็มีประมาณนี้สำหรับใครที่ต้องการเงินเนี่ยก็ลองทำกับสินเชื่อตัวนี้ดูลองสมัครตัวนี้ดูถ้าไม่ผ่านอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตสินเชื่อตัวใหม่ๆมาแนะนำให้กับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ